สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลคลิปที่น่าสนใจในเรื่องของการทำ visualization หรือการสร้างจินตภาพด้วยการใช้ dreambord ตามหลักของกฎแรงดึงดูด โดยตัวคลิปต้นฉบับมาจากเวที TEDx โดยชื่อภาษาอังกฤษก็คือ How I Visualize My Dream into Reality หรือฉันสร้างจินตภาพจนความฝันกลายเป็นจริงได้อย่างไร โดยมาเรีย ลาฮาเจง ประวัติย่อๆของมาเรียก็คือ เธอเป็นชาวอินโดนีเซียคนแรกที่เคยเป็นพิธีกรรายการ E! News และผู้นำสร้างแรงบันดาลใจในสาขาของเธอ ด้วยความหลงใหลในแฟชั่น มาเรียได้กลายเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ต่างประเทศหลายแห่ง เช่น เทรซาเม่ นอกจากความหลงใหลในการถ่ายภาพของเธอแล้ว มาเรียยังระดมทุนเพื่อสร้างสะพานให้เด็กๆเดินทางไปโรงเรียนอย่างปลอดภัยอีกด้วย มาเรียไม่ได้เป็นเพียงนางงามอินโดนีเซียในปี สองพันสิบสี่ เท่านั้น แต่เธอยังเป็นเจ้าของตำแหน่งอันดับที่ สิบห้า ของ Miss World ในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วย การพูดนี้น่าจะจัดขึ้นในปีประมาณ สองพันยี่สิบ นะครับ เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลย ฉันเติบโตมาด้วยการเป็นคนที่มีสไตล์การเรียนรู้ด้วยการเห็นภาพ นั่นหมายถึง ฉันชอบที่จะเห็นภาพสิ่งต่างๆบนกระดานดำมากกว่าการได้ยินคำที่ครูสอน และฉันชอบอ่านสิ่งต่างๆจากหนังสือมากกว่าการฟัง ฉันยังเคยอ่านมาด้วยว่า คนที่เรียนรู้ด้วยการเห็นภาพนั้น เป็นที่รู้กันดีว่า หนึ่ง เป็นคนที่เงียบมากและขี้อาย สอง ชอบขีดขีดเขียนเขียนและวาดภาพในตอนที่เบื่อ และ สาม ชอบทำรายการและวางแผนสิ่งต่างๆเพื่ออนาคต ระหว่างที่เติบโตมาต้องบอกว่าตัวฉันนั้นถูกทุกข้อ ฉันเป็นคนเงียบๆและขี้อายมาก ฉันชอบไปโรงเรียนและอยากเป็นนักเรียนที่ดี แต่กลับพบว่าการพูดในชั้นเรียนเป็นสิ่งที่ยากลำบาก และโดยเฉพาะฉันเกลียดการพูดในที่สาธารณะเป็นอย่างมาก สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ในตอนนี้ อย่างการพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก มันไม่ใช่ตัวฉันเลย ฉันเกลียดทุกความสนใจที่ทุกคนมีต่อตัวฉัน ฉันจะตื่นเต้นจนลืมทุกอย่างที่จะต้องพูด และฉันจะทำให้ตัวเองต้องอับอายต่อหน้าทุกๆคน นอกจากนั้น ฉันชอบการร่างภาพและวาดภาพ โดยเฉพาะกับแฟชั่นดีไซน์ที่ชอบทำทุกๆวัน ฉันหมกมุ่นกับแฟชั่น จนหอบสารพัดนิตยสารแฟชั่นกลับมาบ้าน ฉันชอบที่จะดูนางแบบสวยๆ และดูการถ่ายภาพต่างๆ มันเหมือนกับว่าฉันได้ถูกย้ายไปอยู่ในโลกความจริงที่แตกต่างออกไป สำหรับหัวข้อที่สามที่ว่าด้วยเรื่องการชอบทำรายการและวางแผนสิ่งต่างๆเพื่ออนาคต ฉันไม่ได้เขียนสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นเมื่อโตขึ้น แต่ฉันจะวาดภาพสิ่งที่ฉันเป็นเมื่อโตขึ้น และฉันเรียกมันว่า dreambord หรือกระดานความฝันของฉัน ฉันอยากเจาะจงพูดถึง dreambord ที่ฉันทำเมื่อตอนอายุ สิบหก แต่ก่อนอื่นนั้น dreambord คืออะไรกันแน่ dreambord หรือ vision board เป็นภาพ รูปถ่าย หรือคำพูดย้ำจิตของความฝันที่ถูกตัดแปะเอาไว้ มันเป็นความฝัน เป็นความปรารถนาที่ถูกออกแบบมา เพื่อตอบสนองดังต้นกำเนิดของแรงบันดาลใจ และเป็นสิ่งกระตุ้น เพื่อนำไปสู่การใช้กฎแรงดึงดูดในการได้รับเป้าหมายที่ต้องการ เมื่อตอนอายุ สิบหก นี่คือสิ่งที่ฉันวาด ฉันอยากทำงานในอุตสาหกรรมแฟชั่น ฉันเขียนคำว่าหลงไหลในแฟชั่น ฉันอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง รวมทั้งออกเดินทางไปทั่วโลก ฉันอยากเป็นพิธีกรในทีวีด้วย ก็เลยวาดภาพตัวเองกำลังถือไมโครโฟน ในตอนที่ยังเป็นเด็กสาวอายุ สิบหก ฉันไม่คาดคิดเลยแม้แต่น้อยว่า สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นจริง แต่ฉันก็ยังคงติดภาพเหล่านี้ไว้ในห้อง และมองมันอย่างสม่ำเสมอ เฝ้าดูความฝันและคำย้ำจิตพวกนี้ ที่สุดแล้วมันก็ได้เปลี่ยนชีวิตของฉัน เพราะฉันได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน มันเริ่มต้นจากภายในเมื่อคุณได้มองดูหรือทดลองทำ dreambord เหล่านี้ มันมีคำถามที่เจาะจงบางข้อที่คุณจะต้องกลับมาถามตัวเอง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่ฉันชื่นชอบเกี่ยวกับ dreambord ซึ่งเป็นแนวคิดของมันก็คือ มันเริ่มต้นและมันสิ้นสุดที่ตัวคุณอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่อยากให้คุณทำ ไม่ใช่ที่เจ้านายอยากให้คุณทำ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำเอง ต่อไปนี้เป็นคำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเอง และฉันก็ใช้ถามตัวเองเช่นเดียวกัน สิ่งนั้นก็คือ คุณมีภาพจินตนาการของชีวิตตัวเองไว้อย่างไร คุณอยากบรรลุสิ่งใดในชีวิต อะไรเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ และอะไรเป็นสิ่งที่กระตุ้นคุณ เพราะถึงที่สุดแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มบรรลุสิ่งต่างๆในชีวิต ประการแรกและสำคัญมากๆ ที่เราจะต้องกล้าที่จะฝัน และจินตนาการถึงมัน เอาล่ะ เรากลับมาที่คำนิยามของ dreambord ที่มันยังพูดถึงกฎแรงดึงดูด ตัวฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่ออย่างมากว่า สิ่งที่เราคิดถึงทุกๆวัน ความคิดที่เราจดจ่ออย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราได้รับสิ่งที่ต้องการ มันเป็นความสามารถในการได้รับสิ่งต่างๆที่มีพื้นฐานมาจากสิ่งที่เราจดจ่อ อีกนัยหนึ่งก็คือ หากเราจดจ่อต่อสิ่งดีๆ สิ่งต่างๆในแง่บวกก็จะเข้ามา แต่ถ้าเราจดจ่อในสิ่งแย่ๆ เรื่องลบๆก็จะเข้ามา เพราะว่ากฎแรงดึงดูดเป็นกฎที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล เพราะมันทำงานทุกๆวัน ทำงานทุกๆวินาที และที่จริงมันก็กำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ เป็นเราเองที่ควบคุมและสร้างโลกความเป็นจริง จากทุกความคิดที่เรามี ซึ่งจะเกิดขึ้นโดยจิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกก็ตามที ตัวเราเป็นผู้สร้างอนาคตด้วยความคิดที่เรามี เอาล่ะค่ะ จำเรื่องของพลังการสร้างจินตภาพ และพลังของกฎแรงดึงดูดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนี้คือสิ่งที่มีอยู่ในความคิดของเด็กหญิงอายุ สิบหก ฉันอยากทำงานในอุตสาหกรรมทีวี อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง และอยากทำงานในอุตสาหกรรมแฟชั่น และฉันก็จะปลดปล่อยวิสัยทัศน์นี้ให้เป็นสิ่งที่ชักนำชีวิตและหน้าที่การงานของตัวเอง ปีต่อมาในตอนที่อายุ สิบเจ็ด ฉันเข้าไปหาพ่อและบอกท่านว่า หนูอยากเรียนแฟชั่นดีไซน์ ในช่วงนั้นการเรียนแฟชั่นดีไซน์จะไม่ได้รับวุฒิการศึกษาปริญญาตรี และตามมุมมองของพ่อ ท่านปฏิเสธมันอย่างเต็มที่ และบอกว่าลูกมีแค่สองตัวเลือกเท่านั้น คือไม่เป็นหมอก็เป็นทนาย คุณคงเห็นแล้วใช่ไหมคะ พ่อเป็นแบบสไตล์เอเชียทั่วๆไป แต่ฉันตัดสินใจยืนหยัดเพื่อตัวเองด้วยการพูดว่าไม่ค่ะ เพราะไม่มีแม้สักเซลล์เดียวในตัวฉันที่อยากเป็นหมอหรือเป็นทนายเลย ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจยึดมั่นกับความคิดนี้ และมันได้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเรา นั่นคือเราไม่พูดกันประมาณหนึ่งเดือน ตัวฉันได้เกิดความรู้สึกว่าฉันคือความผิดหวังอย่างมากในสายตาของพ่อ ซึ่งก็รู้สึกไม่ดีเลย แต่ขณะเดียวกัน ฉันก็จะไม่ล้มเลิกความฝัน ไม่ล้มเลิกวิสัยทัศน์ของตัวเอง ฉันตัดสินใจที่จะมั่นคงต่อไป และเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า วันหนึ่งพ่อก็ตัดสินใจประนีประนอม ท่านบอกว่า โอเค งั้นถ้าลูกไม่ต้องการเป็นหมอหรือเป็นทนาย ก็ได้นะ แต่ต้องเรียนอะไรสักอย่างที่ได้ปริญญาตรี ฉันบอกโอเค แบบนี้พอไหว ก็เลยตัดสินใจลงเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ด้วยหวังว่าสักวันหนึ่งฉันอาจเป็นนักเขียน และทำงานในสื่อที่เกี่ยวกับแฟชั่น และได้เป็นพิธีกรรายการทีวีตามที่ต้องการมาตลอด แล้วฉันก็ทำไปตามนั้น การได้มีประสบการณ์ในมหาวิทยาลัย เป็นช่วงเวลาที่ฉันได้ออกมาจากกระดองของตัวเอง เป็นสถานที่ที่ฉันเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นที่ที่ได้ทดลองสิ่งใหม่ๆ เสี่ยงทำอะไรๆที่ไม่ถนัดบ้าง สำหรับผู้ที่ยังอยู่ในมหาวิทยาลัยที่กำลังฟังอยู่ คำแนะนำที่ฉันอยากมอบให้ก็คือ ให้ทดลองทำสิ่งต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้คุณจะคิดว่าคุณไม่เก่งในสิ่งนั้น หรือคิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับคุณ หรือคิดว่าจะต้องล้มเหลวแน่ๆ แค่ทดลอง แค่พยายามทำดู เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้าง ในมหาวิทยาลัยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และหนึ่งในประสบการณ์ที่ฉันทดลองก็คือ การเข้าประกวด Miss Campus ในมหาวิทยาลัย หลักๆแล้วมันก็คือการประกวดนางงามในแบบมหาวิทยาลัยนั่นแหละค่ะ ในตอนแรกฉันไม่อยากทำเลย มันไม่ใช่ที่สำหรับฉัน มันอยู่ห่างไกลจากคอมฟอร์ทโซนอย่างมาก ฉันคงต้องล้มเหลวและทำให้ตัวเองขายขี้หน้าเปล่าๆ และฉันก็ฟังเสียงต่างๆที่เป็นตัวบอกว่าทำไมฉันจึงจะทำไม่ได้อยู่ในหัวตัวเอง แต่โชคดีที่ในตอนนั้น ตัวฉันมีพี่สาวฝาแฝดที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน เธอเป็นคนบังคับให้ฉันลงสมัคร และประสบการณ์ที่ได้รับได้เปิดตาฉันให้เห็นว่าตัวเองมีความสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ฉันเลยคิดว่าหรือบางทีฉันอาจทำเรื่องนี้ได้ดีก็เป็นได้นะ บางทีฉันอาจจะสนุกกับสิ่งเหล่านี้ และมันได้ส่งผลกระทบจนเปลี่ยนแปลงตัวฉันให้นำไปสู่โอกาสอื่นๆ ยังไงก็ดี มันบ้ามากๆที่ฉันชนะประกวดมิสแคมปัสในปีนั้น สำหรับตัวฉัน มันได้นำพาไปสู่โอกาสใหม่ๆ จนนำไปสู่การได้ครองตำแหน่งมิสอินโดนีเซียในปี สองพันสิบสี่ และได้เป็นตัวแทนไปสู่เวทีมิสเวิลด์ในปี สองพันสิบสี่ ที่ลอนดอน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ อีกครั้งที่ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์เปลี่ยนชีวิต ที่ทำให้ตระหนักว่าตัวฉันได้ออกจากกระดองแล้ว มีความมั่นใจมากขึ้น และเสียงของฉันได้มาอยู่ในแพลตฟอร์มที่ฉันสามารถนำมาใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิม และมันก็ยังนำพาไปสู่โอกาสอื่นอีก มันนำไปสู่การเป็นพิธีกรรายการทีวีครั้งแรกของฉัน ในเวลาก่อนหน้านั้น ตัวฉันเคยมาออดิชั่นพิธีกรรายการทีวี ซึ่งล้มเหลวอย่างหมดท่า มันพังมากๆ ฉันเดินเข้าไปและลืมหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจจะมาพูด พูดง่ายๆว่าฉันทำให้ตัวเองอับอายและล้มเหลว แต่ฉันก็ไม่ยอมให้มันมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งได้งานทีวีเป็นครั้งแรก เป็นพิธีกรรายการแฟชั่นโชว์ ใช่ค่ะ มันเยี่ยมมากๆ ได้เรียนรู้มากมาย เป็นหลักไมล์ที่เยี่ยมยอดสำหรับฉัน และมันก็ยังนำไปสู่โอกาสอื่นๆอีก ในปี สองพันสิบห้า พี่สาวของฉัน อลิซาเบธ ผู้ซึ่งก็ทำงานในแวดวงแฟชั่นเช่นเดียวกัน เธอได้รับโอกาสให้ไปในงาน New York Fashion Week และตอนนั้นเครือข่ายทีวีที่เป็น partner ก็คือ E! News Asia สำหรับผู้ที่ไม่รู้นะคะ E! News ก็คือ network ที่มีฐานอยู่ในอเมริกา และมีอยู่ที่นี่ในสิงคโปร์ด้วย และเราก็เหมือนโตมากับการดูรายการของ E! News มันเป็น network ที่เป็นเหมือนงานในฝัน แต่โชคไม่ดีที่ในตอนนั้น เขาไม่ได้กำลังมองหาพิธีกรใหม่แต่อย่างใด เราก็เลยต้องรอไปเรื่อยๆ มีแค่การไปประชุม มีข้อสงสัยต่างๆ แต่อลิซาเบธได้เสนอไอเดีย เป็นการทำงานกับอินโดนีเซียเป็นครั้งแรก และมีพิธีกรคู่เป็นฝาแฝด ซึ่งก็คือเราสองคน ฉันได้แต่ภาวนาให้พวกเขาสนใจไอเดียนี้ เขาบอกว่าโอเค งั้นคุณก็ส่งเทปออดิชั่นมา และเราก็ทำตามนั้น และต้องกลับมาภาวนากันอีกรอบ ที่สุดแล้ว เราก็ได้รับโทรศัพท์จากโปรดิวเซอร์ บอกว่าเขาจะส่งเราสองคนไปทำงานที่สิงคโปร์ งานแรกของพวกเราคือการเป็นพิธีกรรายการแฟชั่นวีคสำหรับช่อง E! News Asia และคนแรกๆที่จะต้องไปสัมภาษณ์ก็คือนักออกแบบในตำนาน ไดแอน วอนเฟอร์เทนเบิร์ก แล้วฉันก็ตื่นเต้นอย่างมากมาย ไม่อยากจะเชื่อ จากนั้นเราก็บินไปสิงคโปร์ และที่เหลือก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ ฉันขอกลับไปที่ dreambord ที่เคยวาดไว้อีกครั้งนะคะ ฉันวาดภาพตัวเองถือไมโครโฟนได้เป็นพิธีกรรายการทีวี แต่สิ่งที่ฉันไม่ได้บอกก็คือ เมื่อตอนอายุ สิบหก ปี ตัวฉันได้วาดสัญลักษณ์ E! News Logo ลงไปด้วย แล้ว เจ็ด ปีต่อมา ความฝันก็กลายเป็นจริง เราได้กลายเป็นพิธีกรรายการ E! News Asia แถมเป็นคนจากอินโดนีเซียคู่แรกอีกด้วย หลังจากนั้นเราไม่ได้โฟกัสอยู่กับแค่การเป็นพิธีกรทีวีอีกต่อไป แต่เรายังหันไปโฟกัสที่การสร้างคอนเทนต์ใน Instagram และเว็บไซต์ และในปี สองพันสิบหก เราก็ได้รับโอกาสให้เขียนหนังสือเล่มแรกให้กับ Agra Media หลังผ่านไป สอง ปี เราก็เขียนและสร้างหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ที่จริงแล้วเกือบฆ่ากันตายหลายๆครั้ง เราตีพิมพ์หนังสือเล่มแรกของเราในปี สองพันสิบแปด ชื่อว่า Becoming Unstoppable ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ และนี่มันได้กลายเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ฉันสามารถใช้เสียงและแพลตฟอร์มของตัวเองเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตผู้อื่น และมันเป็นบางสิ่งที่ฉันไม่มีวันที่จะไม่เห็นคุณค่าเลย เมื่อมองย้อนกลับไปยังเส้นทางที่ฉันผ่านมา มีทั้งดีและไม่ดี แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่คงอยู่ในชีวิตของฉันมาตลอด ซึ่งก็คือ การฝึกสร้างจินตภาพ ฉันจะมี dreambord เสมอตั้งแต่ตอนอายุ สิบหก และมีอีกอันตอนอายุ สิบแปด และมีต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ high school และมหาวิทยาลัย และจนถึงทุกวันนี้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ยังมีเช่นเดียวกัน ฉันขอแบ่งปัน dreambord ของฉันในปี สองพันสิบแปด ให้แก่ทุกๆคนได้ชม นี่คือ dreambord ของฉันค่ะ คุณคงเห็นแล้วว่าฉันปริ้นภาพมาจากเว็บไซต์ และจากแมกกาซีน ฉันอยากขอให้คุณโฟกัสไปที่ครึ่งบนของ dreambord คุณคงเห็นภาพทางด้านบนซ้าย เป็นภาพผู้หญิงที่กำลังมีความสุขกับบอลลูนที่สวยงามในแคปปาโดเชียประเทศตุรกี ตรงกลางเป็นภาพทีมลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลทีมโปรดของฉัน ฉันฝันที่จะได้ไปแอนฟิลด์สนามของทีมลิเวอร์พูล และดูการแข่งขันเกม และพวกเขาชนะจนได้ถ้วย และทางขวามีประโยคเขียนว่าซื้อบ้าน และมีภาพกุญแจของบ้านหลังนี้ และหลังจากนั้นในปี สองพันสิบแปด ฉันก็ได้ไปที่แคปปาโดเชีย และได้ไปขึ้นบอลลูนที่ได้กลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แสนอัศจรรย์ที่สุดในชีวิต และปีก่อนฉันก็ได้ไปแอนฟิลด์ในที่สุด ได้ดูการแข่งขันกับพี่สาว ซึ่งมันสุดยอดมากๆ สำหรับทีมลิเวอร์พูลนั้น หลังจากที่รอคอยมา สามสิบ ปี ในปีนี้ก็มีโอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะได้แชมป์ลีก สำหรับแฟนฟุตบอลแล้ว คุณคงรู้ว่าฉันกำลังหมายถึงอะไร และปีที่ผ่านมา หลังจากที่ทำงานอย่างหนัก เก็บหอมรอมริบอย่างมาก และภาวนาบ่อยๆ เราก็สามารถซื้อบ้านหลังแรกได้ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวเลยว่าฝันของคุณจะเล็กใหญ่เพียงใด มันไม่สำคัญเลย ตราบเท่าที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ทำงานให้หนัก จนกระทั่งความฝันนั้นกลายเป็นความจริง เพราะรู้อะไรไหมคะ หากคุณสามารถสร้างจินตภาพตัวเองกำลังบรรลุสิ่งต่างๆได้ โอกาสก็ยิ่งมีความเป็นไปได้ หากคุณกลับบ้านไปในวันนี้ และไม่ได้ทำ dreambord ของตัวเองแล้วล่ะก็ อย่างน้อยก็จงหลับตาลง สร้างจินตภาพของสิ่งที่คุณต้องการ เป้าหมายที่คุณอยากบรรลุ จงทำให้ภาพมันชัดเจนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มีรายละเอียดให้มากเท่าที่เป็นไปได้ อาจเป็นภาพการเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในฝัน ได้งานในฝันที่อยากทำมานาน หรือเริ่มต้นการเป็นเจ้าของธุรกิจที่คุณเคยหวาดกลัวอย่างมากต่อการเริ่มต้น หรืออาจเป็นเพียงแค่การได้ไปชมคอนเสิร์ตศิลปินที่คุณโปรดปรานกับเพื่อน หรือช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่น หรือช่วยคนที่คุณรัก ช่วยเพื่อนของคุณ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะคืออะไร ฉันหวังว่าคุณจะสามารถสร้างจินตภาพขึ้นมาได้ และจงสร้างจินตภาพเป็นประจำทุกๆวัน จนกระทั่งมันได้กลายเป็นความจริง ฉันรู้ว่าเมื่อมีบางอย่างที่เราอยากบรรลุ หรือเป็นความฝันที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นอย่างมาก มันก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายดายที่เราจะคิดไปในหนทางที่บอกว่ามันคงจะไม่เกิดขึ้น หรือเราดีไม่พอ หรือฝันนั้นมันใหญ่เกินไป เกินกว่าที่จะเป็นไปได้ แนวโน้มก็มีความเป็นไปได้ที่พื้นที่ในเชิงลบเหล่านี้จะมีขนาดที่ใหญ่มาก จนเราล้มเหลวก่อนที่จะเริ่มต้นลงมือทำซะอีก และนี่ก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ ดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มคิดถึงสิ่งต่างๆในแง่ลบ ทำไมเราจึงไม่จดจ่อในหนทางที่จะทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นความจริงเสียก่อนล่ะ คุณจะทำงานหนักแค่ไหน คุณจะทุ่มเทเสียสละมากเพียงใด คุณจะเต็มใจเสี่ยงมากแค่ไหน ที่สุดแล้วสิ่งที่เป็นบวกจะมีน้ำหนักมากกว่าสิ่งที่เป็นลบทั้งหมด เมื่อมีใครบางคนบอกฉันว่าจงเป็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นธีมหลักของงานในวันนี้ มันมักเตือนให้ฉันรู้ว่าไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่เราอยากเห็นบนโลกใบนี้ มันจะต้องเริ่มต้นที่ตัวของเราเองอยู่เสมอ เพราะหากมีอะไรสักอย่างที่ฉันได้เรียนรู้ระหว่างใช้ชีวิตบนเส้นทางของตัวเอง สิ่งนั้นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่ที่มุมมองของเราเปลี่ยนไป เมื่อ mindset ของเราเปลี่ยนแปลง วิสัยทัศน์เปลี่ยนไป ทุกๆอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไปทั้งหมด ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปในที่สุด ฉันอยากจบการพูดนี้ด้วยประโยคนึงจากหนังสือ Becoming Unstoppable หนังสือที่ฉันและพี่สาวได้เขียนขึ้นก็คือ จงสร้างจินตภาพของสิ่งที่ต้องการ จากนั้นจงไล่ตามด้วยทุกอย่างที่คุณมี ถ้าคุณสามารถจินตนาการถึงมันได้ คุณก็สามารถคาดคะเนถึงมันได้ ถ้าคุณสามารถคาดคะเนถึงมันได้ คุณก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ และมันจะนำไปสู่การเป็นคุณคนใหม่ในที่สุด ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงตรงนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อกลับมารับชมรับฟังเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกๆวันที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ